สวดมนต์ในใจแล้วเกิดความกลัวขึ้นมาในจิตของตัวเอง ทำไมถึงมีความกลัวเกิดขึ้นมาได้ หรือว่าเราเคยทำอะไรมาในอดีตครับหลวงตา
นั่นมีอยู่นะฮะบางครั้งบริเวณแถวนั้นนะที่เรา สวดในใจอะ คลื่นแถวนั้นนะมันเป็นคลื่นที่น่ากลัว
ครับ
น่ากลัวคือวิญญาณพวกวิญญาณที่ตกค้างอะไรพวกนี้
อ๋อ
มันสัมผัสมันก็เลยน่ามันกลัว ลองถอยออกมา ขยับไปอีกหน่อยอีกที่หนึ่ง เราลองสวดดูมันจะเหมือนกันไหม
แล้วถ้าเราสวดแล้วเกิดความกลัวขึ้นมาตอนนั้นเราต้องแผ่หรือยังไงครับหลวงตา
ไม่แผ่ก็ต้องพิจารณาว่าเป็นเพราะเหตุอะไร ใช่ไหม มันต้องเกิดจากกระทบคลื่นแถวนั้น
แต่เขาบอกว่าเขาสวดอยู่ที่บ้านครับ มันจะเป็นแค่บางครั้งบางโอกาสไงครับ
ก็ถูกอะเจ้ากรรมนายเวร
อ๋อ
มันเห็นแล้วมันยังไม่ได้โหสิกรรม
ครับ
มันเห็นนะมันไม่โหสิกรรมมันก็เกิด รู้ความรู้สึกอย่างนั้นอะกลัว
หมดแล้วครับ
ฮะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ครับ
อ้าวไม่ชีมีอะไร พรุ่งนี้ไหน
ครับ
เอาแล้วใครมีอะไร มีใคร ใครมีอะไรถาม ไม่ถามเหรอ ปัจจุบันน่ะ มันเป็นตัวแก้ไขในอดีต นะบางคนเนี่ยช้าเพราะเหตุใด เพราะกรรมในอดีตส่งผลทั้งดีหรือไม่ดี คนส่งผลที่ดี มันก็ลืม คนส่งผลที่ไม่ดี มันก็ไม่มีเวลา จะจะมันเป็นกังวล กังวลผลที่ตัวเองทำเวลาสวดมันจะมีกังวลไง คลื่นนะมันจะรบกวน เพราะนั้นมันต้อง ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำให้มันทะลุให้เบาให้ได้ท่านบอก ทะลุความเบานะ ความเบาความไม่รำคาญนะนั่นนะต้องสวดบ่อยๆไง มันถึงต้องใช้สัจจะวิริยะ ใช้ขันติใช้บารมีทั้งสิบแหละ เป็นตัวช่วยเพราะเราเวลาอธิษฐานเนี่ยเราก็ต้องตั้งสัจจะอธิษฐานนะ
ครับ
ข้าพเจ้าก็ตั้งสัจจะสัจจะคือความจริงนะ อธิษฐานคือความมั่นจริงจังและมั่นคงนะ จะ ฝึกกรรมฐานจะทรงอารมณ์ให้ดีเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนหนึ่งปีอะไรก็ว่าไป ทีนี้พอทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ต้องอธิษฐานทุกวันนะ ถ้าไม่อธิษฐานทุกวันเนี่ยลืม อาจารย์ท่านเลียวก็ลืมแล้วบางคนสองวันกูก็ลืมแล้ว ทางโลกมันมามันก็ไปทางโลกแล้ว พอคิดได้อ้าวตายแล้วกูอธิษฐานแล้วมาทำ แต่ที่ท่านอธิษฐานทั้งทุกวันเนี่ยมันจะไม่ลืม นะพอกำหนดปั๊บเนี่ย เพิ่มบารมีสิบเข้าไปเลยตุ ใช่ไหม
ครับ
ตั้งแต่นนวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานโน่นนะไปเลย แล้วเพิ่มไปอีก อธิษฐานเพิ่ม ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเอาจริงอะนะ ไม่หยุด
ครับ
เดินไม่หยุดเลย ค่อยๆเดินใหม่ๆมันอาจจะคุกคักแล้วพอเดินไปพอเข้าที่เข้าที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย โอ้ บางคนอธิษฐานตลอดชีวิตเลยก็มีฮะ ถ้าไม่หลุดพ้น ตาย ประมาณนั้นแหละตลอดชีวิต ไปนะฮะ บางองค์นี่หลุดเลยฮะไม่เกิดเลย
หลวง
ประมาณนั้นแหละ
อืมหลวงตาครับถ้าเกิดพรุ่งนี้แม่ชีเขาอยากมีโชคครับเขาจะอธิษฐานอย่างไรครับ
มีโชคเหรอ
พรุ่งนี้ครับ
อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐาน หลวงปู่เป็นพยานหลวงพ่อเป็นพยาน
ครับ
โพธิสัตว์ทุกองค์เป็นพยาน ถ้าหนูมีโชคเนี่ย หนูไม่เก็บไปเลยสักบาท หนูจะทำประโยชน์ทุกที่ที่เห็น สร้างหลวงปู่สร้างอะไรที่เห็นไม่เก็บเลยสักบาท กล้าอธิษฐานไหมล่ะ ถูกแล้วก็ให้เขาไปเลยนะฮะ ไปหยิบเลย เอาก็อยากถูกไง ก็อยากถูกไงลองดูนะฮะ อารมณ์ของความรวย เป็นไงถูกแล้วก็โอ้โหดีใจแล้วรวยแต่ไม่ได้เลย ไม่ได้จ่ายสักบาท <laughs> ทดลองดู ว่ามันอธิษฐานนะมันจริงได้ไหมจริงไหม อย่าไปอธิษฐานมากนะอธิษฐานทีละน้อยๆเพราะกำลังเรายังไม่ได้รู้ว่ากำลังเรามีมากน้อยแค่ไหนในอดีตเนี่ย กำลังบารมีทั้งสิบนั่นแหละอธิษฐานก็คือกำลังนะ บางคนอธิษฐานไม่ได้เพราะ คำอธิษฐานนะ ไม่ใช่อย่างอื่นไม่มี บารมีมันไปพร้อมกันนะ มันเป็นลูกโซ่กันทำอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็แปรไปลูกโซ่กัน นี่มันเป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์นะ ตัวหลวงพ่อท่าน ท่านบอกไว้ท่านแนะนำไว้ ถ้าเองอยากเรียนในการสร้างบารมีต้องเองต้องเรียนกับโพธิสัตว์ เพราะในพระไตรปิฎกท่านไม่ได้เขียนไว้ท่านเขียนไว้เฉพาะ ชาดก เองก็อ่านก็คงลำบากแล้วก็พุทธวงศ์ พุทธเจ้าข้างหน้ามีกี่องค์กี่องค์กี่องค์ประมาณเนี้ย ท่านไม่ได้สอนรายละเอียดจริงๆในการสร้างบารมี มันต้องไปเรียนกับโพธิสัตว์ ถ้าเองอยากเป็นพระปัจเจกก็ไปที่พระปัจเจกถ้าเองอยากไม่เกิดเองก็ไปที่พระอรหันต์ท่านว่า นะ มันมี ในมนุษย์ยุคนี้มีมีทุกคลื่น ถ้าเรียนกับเองถ้าเรียนกับข้าก็ พรหม กระเดือกขึ้นพรหมให้ได้ แล้วเองจะรู้ชีวิตเองเป็นยังไง ถ้ายังกระเดือกขึ้นไม่ได้นี่ฝึก ให้มันเบาให้ได้ท่านบอก อย่าไปสนใจใคร อย่าไปยุ่งกับใครทั้งนั้นนะว่า เนี่ย ฝึกอยู่ที่นี่ดีที่สุดแล้ว ไม่ยุ่งกับใครไม่มีใครมายุ่งกับเราหรอก อย่ายุ่งทีครับ อาจจะเหม็นตดมั่งเล็กๆน้อยๆ เพราะนั่งใกล้กันประมาณเนี้ย ใช่ไหม นั่งในรถอาจจะมีกลิ่นมั่งแล้วนะ <laughs> ใช่ไหมเออ เวลาเราพูดมาก เสียงมันก็แหบใช่ไหม เราก็พูดน้อยลง ประมาณนั้นแหละ ถ้าพูดมากเสียงมันแหบใช้ใช้พลังมากไง มันก็แหบ <laughs> มันเป็นปกติมันเป็นธรรมชาติถ้าเราจะปรับตัวเราเองเราต้องรู้ไง รู้มันต้องพักใช่ไหมล่ะเหมือน เหมือนนักมวยนะตู่ มันต้องซ้อมใช่ไหมล่ะเออเหมือนอย่างนั้นต้องพิจารณาตัวเอง เรา สวดมนต์มันตั้งหลายปีแล้วเอ๊ะชีวิตกูทำไม มันไม่ไปหน้ามาหลังเลยมันไม่ใช่บทสวด ไม่ใช่ เป็นเพราะเราเนี่ย มันเป็นกรรมเก่าเราหรือเปล่าเนี่ยเพราะในปัจจุบันมันมาจากอดีต เราขาดความเพียรไปไหมอะไรพวกนี้พิจารณาท่านจึงบอกว่าสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญและพิจารณา เออ มัน ต้องทำทุกวันด้วยนะ ไม่ใช่ทำวันเดียวอธิษฐานวันเดียวแล้วก็ จบเลยนะไม่ใช่ อย่างหลวงตานี่อธิษฐานหลายเรื่องนะ เรื่องมากเลย มีอยู่เรื่องหนึ่งตอนนี้อธิษฐานทุกวัน เป็นเวลา โหกับสิบปีแล้วยังไม่ได้เลยนะ แต่ไม่หยุดนะ ไม่หยุดนะชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้า เอา ทำแล้วหยุดได้ยังไงเล่า อธิษฐานทุกวันนะ แต่อธิษฐานจุดใหญ่คืออธิษฐานทุกครั้งที่สวดมนต์ทุกครั้งที่ทำโน่นทำนี่ เราจะจุดใหญ่เลยเนี่ย แต่จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะเหมือนจะสร้างหลวงปู่เนี่ยก็ต้องอธิษฐานนะ ประมาณนี้ สร้างศาล ประมาณนี้นี่นี่คุยให้ฟัง เผื่อในอนาคต ไม่สึกก็ต้องเป็นเจ้าวาดไง ไม่ใช่เจ้าวาดทั่วๆไปนะไม่ใช่ เจ้าวาดที่ไม่ไม่ใช่วัด ก็เราไม่ได้ทำวัดไง เราทำเป็นสถานธรรม ทุกก็มานั่งรับสตางค์อย่างเดียวนะ เอา ตุไม่ต้องแจกซองไง เอาได้เวลาแล้วชะลอความแก่กันหนึ่งชั่วโมง ตั้งนะโมเสร็จตู้ก็นอนนะ พวกก็พวกก็สวดไปสิ ตู้ก็นอนเอาอายุมากแล้วนั่งไม่ได้ต้องนอน ใช่ไหมยืนเดินนั่งนอนไง เออ ตู้จะมานั่งเหมือน หนุ่มๆมันไม่ได้ ใช่ไหมมันปวดแข้งปวดขาเนี่ยไปทนมันทำไมอ่ะไม่นอนนะ ใช่ไหม ใช่มันเป็นประโยชน์ เวลาตายเราก็นอนตายอยู่แล้วเนี่ย ประมาณนั่นแหละ คือต้องเข้าใจในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมันสบายๆท่านไม่ให้เคร่งเครียด ท่านบอกทำแบบสบายๆเวลาเองตายเองจะตายแบบสบาย ไม่จะไปกังวลอะไรท่านบอก ขอท่านอย่างเดียว นั่นนะ เวลาครูบาไปทำสถานธรรมที่ไหนก็อย่าไปเอาชื่อตัวเอง โดยเด็ดขาดเลย ถ้าหลวงตาไม่อยู่ก็ สถานธรรมพุทธปมปัญโย วิริยะทโล เออ ประมาณนี้แหละ รับผิดชอบไปกันแล้วกัน หลวงพ่อกับหลวงตารับผิดชอบไป ไม่ใช่ชื่อผมนะครับ <laughs> แต่หลวงพ่อไม่อยู่แล้วหลวงตาไม่อยู่แล้วทรัพย์ต้องเป็นของผมนะครับประมาณนี้ นี่คือง่ายๆไม่ยากหรอกที่หลวงตาทำทุกวันก็อย่างนั้นแหละ เดือนหน้าไม่มีแล้วหลวงพ่อเนี่ย ผมปัญโยนั่งคอยลูกหลานนะห้อยขาไม่ใช่ลูกผมนะเนี่ย ใช่ไหมล่ะเออ มันก็ถูกแล้วล่ะจริงไหมล่ะ เพราะบริวารท่านเยอะไง ท่านเป็นบริษัทบริวารท่านก็ยังเยอะนะอย่างเรามีไหมบริวารเราไม่มี หลวงป่าไปไหนคนเยอะๆเขาบอกโอ้โหหลวงตารู้จักเยอะเปล่าไม่ใช่ของหลวงตาหรอกของหลวงพ่อทั้งนั้น ใช่ไหมแล้วก็บอกหลวงพ่อมาหาผมเต็มๆเลย ใช่ไหมเออ สอนผมเต็มๆเลยหลวงพ่อว่างั้น โอ้เขาเห็นแล้วโอ้โห หลวงพ่อแน่นอนนะ ใช่ไหมเขาเห็นกันน้ำไหลๆแล้ว น้ำตาไหลใช่ไหม นึกว่าเป็นของเราไม่ใช่นะตู้ จะคิดผิด <laughs> ทีนี้ในอนาคตตู้บอกหลวงตาหลวงพ่อหลวงตาอยู่กับผมนะครับเนี่ย พวกหลวงตาพวกหลวงพ่อก็แห่มาที่ตู้แล้ว ง่าย ใช่ไหมเออเนี่ย บอกวิธีการไว้ ประมาณนี้แหละ บอกหลวงพี่ทุกองค์ด้วย ถ้าสึกไปก็แล้วไป สึกก็ได้นะฮะ เป็นผู้นำไม่จำเป็นต้องเป็นพระ เป็นฆราวาสก็ได้ นำเขาสวดมนต์ บ่อยๆ เวลาหลวงพี่นำหลวงพี่ก็บอกเลย หลวงพ่อตั้งองค์พระให้เขาทุกคนนะให้เขาเห็นแสงสว่าง อธิษฐานทุกครั้งจำไว้นะแม่ชีเนี่ยทุกครั้ง มันไม่ใช่หน้าที่ของผมนะครับ บารมีผมไม่ถึงขนาดนั้น หลวงพ่อ เดี๋ยวเขาก็ ฝันเห็นหลวงพ่อ เดี๋ยวเขาก็นิมิตเห็นหลวงพ่อใช่ไหม มันไม่ไปไหนหรอกเขามาหาเราอยู่แล้วหลวงพ่อไม่อยู่เนี่ยเขาก็มาหยอดตู้ที่เราอยู่แล้ว สมัยก่อนนะ คนที่มาขอ ขอวัดสแกโน่นนะ แต่มาหยอดตู้ ถ้ำเมืองนะ เออ เอาโยมมายังไงเนี่ย บนกับหลวงพ่อที่วัดสแกไว้เอาแล้วมาถ้ำเมืองนะทำไม เอาก็มา ชื่อพุทธพรหมปัญโยดู ดู ของวัดหลวงพ่อมันก็เลยมาหย่อนนะ อันนั้นมันวัดสแกไง ไม่ใช่วัดหลวงพ่อประมาณนั้นแหละอันนี้ญาติโยมไม่ได้ไม่ได้พูด เข้าข้างตัวเองนะโยม ญาติโยม โยมเขาไปบนไว้กับหลวงพ่อไง ประมาณนั่นแหละ มีเยอะด้วยนะทุกวัน ที่นี่เรานะ อาจจะมีมาหย่อนก็ได้ ไปที่ฐาน เอาถูกใช่ไหมล่ะ อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะพูดถึงเรื่องจริงนะเนี่ยจะพูดเนี่ย เจอบ่อยตอนไปงานไปไหนมาไหนเนี่ย บางคนบนกับหลวงพ่อไว้ ได้แล้วก็ ใช่ มาปล่อยหลวงตาเพราะหลวงตา อยู่ที่วัดหลวงพ่อไง แต่ไม่ใช่วัดหลวงตา ในวัดหลวงพ่อไง <laughs> นี่ดี เวลา ตุให้พร ตุก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อ คงให้พรนะครับเนี่ยใครมาทานผมเนี่ยให้ตั้งแต่คนทานญาติโกโหติกาเจ้ากรรมนายเวรอะไรให้ไปไกลเลยนะหลวงพ่อ จบ ตูก็ อายุวันโนสุขังสตังจบเลย จริงไหมเออก็ถูกแล้วนึกอธิ ใครเห็นผมเนี่ย มีโชคนะครับ อ้าว เวลาเขากราบเนี่ยอย่าไปนึกว่ากราบตัวเองโดยเด็ดขาด ใช่ นะหลวงตาใช่มาแล้ว หลวงพ่อนะ ผมอธิษฐานตลอดชีวิตนะ ใครไหว้ใครกราบผมผมหลบนะครับ หลวงพ่อ เป็นหลวงพ่อ ใครฝันก็ตาม เป็นหลวงพ่อนะครับ ใช่ ประมาณนี้แหละ <laughs> คืออาศัยท่านทุกเรื่องว่าเถอะ นั่นถึงได้สบายใช่ไหมนะ สบายแหละ โอ้โหกว่าจะคิดได้เนี่ยนานนะทุก อยากคิดเรื่องเนี้ย เพราะเหตุไรตอนคิดได้ที่ทำรู้ป่ะ มีพระธุดงค์มันผ่านไปผ่านมา มันก็จ้องมองเอ๊ะพระองค์นี้มันจ้องกูทำไมวะ ใหม่ๆไม่รู้ไง มันจ้องนึกว่าแล้วเอาผิดอะไรหรือเปล่า บอกเฮ้ย ครูบานี่ มีพระแก่ๆเมื่อก่อนไม่มีรูปหลวงปู่เลยนะ ตอนที่ไปที่ถ้ำไม่มี ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย พระธุดงค์ก็ผ่านไปผ่านมามีพระแก่ๆซ้อนหลุดซ้อนครูบาอยู่มันไม่รู้จักชื่อไง พอพระผ่านไปผ่านมามันคืนเดียวสองคืนเขาก็ไปแล้วไง เพราะที่นั่นมันต้องไป นู่น พม่าก็ได้เมื่อก่อนเข้าพม่าแล้วก็ไปนู่นเลย ไปแม่ฮ่องสอนไปปลายไปถึงระนองนู่น ไปปักใต้นะใช่พระธุดงค์ทางนี้ จากทางโน้นมาก็เลาะเลาะชายแดนไป ถึงนู่นอ่ะ โขงเจียมถึงอุบลนู่นอ่ะเลาะไปนะ ออกพรรษาเนี่ยโผล่มาแล้ว เราก็เออ พิจารณาเราหลวงพ่อเนี่ยอยู่แล้ว ลองให้พรดู ลองให้พรนะ ชาวบ้านมาตอนเช้าก็ลองให้พรไง จับท่านเต็มๆเลยเสียงท่านนะตุ จับท่านเต็มๆเลยเสียงท่านเลย เสียงหลวงพ่อออกเลยเสียดายไม่มีเทปนั่นเอง <laughs> ยังนึกเลยโอ้ ชาตินี้โชคดี เจอหลวงพ่อนะนะ ถ้าไม่เจอท่านกูตายแน่นอนเลย <laughs> เพราะปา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 ณาติบาตเยอะเนี่ยท่านบอกแต่จริงฮะ เราต้องรู้จริง ทีนี้เวลาทำอะไรเวลาให้พรเนี่ย ดูท่านเนี่ยสมัยก่อนนะคนเดียวท่านก็ให้ยาว คนสั้นก็ให้ยาว คนมาถวาย ของท่านที่วัดสแกนะ ยาวมากเลยหลวงพ่อ ท่านให้ยาวไงให้ใจคนที่มาเนี่ยให้ไปนู่นนู่นนู่นให้ไปสามโลกธาตุนู่นนะ จากญาติเขาจากนู่นนะมันก็ไปเรื่อยๆไง ทีนี้เราก็เอาตัวอย่าง เออตอนที่ทำการให้พรบ่อยๆก็จะคือการฝึก ใช่ฝึกเมตตา นั่นนะ เพราะนั้น คนที่ รับ รับอาหารตอนเช้านั้น ไม่ได้บอกไม่รู้ทำเป็นหรือเปล่า คือไม่ได้บอกคือลืมไปไง เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันรับหรือเปล่าที่วัดอะ ให้พรนี่คือการฝึกนะฝึกแผ่เมตตาโดยตรงเลยนะ ถ้าเราให้ทุกวันบ่อยๆเนี่ย ความเมตมันจะชินนะ เมื่อก่อนหลวงตาให้ทุกวันนะ เจ้าบ้านมาสิบ สิบหลังเนี่ยมันไม่ได้มาพร้อมกันนะ <laughs> มันมา ใช่ใช่ไหมมันมาไม่มาพร้อมกัน ถ้าไม่รับพรไม่ไป คนแถวนั้นไม่งั้น จำเป็นเราต้องให้พรเนี่ยถ้าให้พรเราก็อธิษฐานไปด้วยเป็นการฝึกเมตตา เป็นการฝึกสมาธิเป็นการฝึกโดยตรงเลย เพราะเมื่อก่อนไม่ได้สวดนะใบใหม่ๆมันเป็นเครื่องอยู่แล้วจริงๆแล้ว มันเป็นเครื่องอยู่ที่ดีมากนะ เช้ามานั่งแล้วก็ โห ถ้าคุยเนี่ย หลายเรื่องเลยประมาณนั้นนะ <laughs>
หัวเราะจนเหนื่อย
ไม่ใช่พูดถึงเราต้องพิจารณาว่าเราจะอยู่ได้ยังไงไง ใช่ไหมเออ เป็นนักบวชไม่ใช่อยู่ได้ง่ายๆนะเว้ยถ้าเราไม่มีเครื่องอยู่เนี่ยมันดิ้นนะ จริงไหมไม่ชีก็ดิ้นเชื่อ บางวันนี่ก็ดิ้นนะไม่อยู่หรอก มันกิ้งเหรอ มันต้องหาเรื่องมั่ง <laughs> เดี๋ยวก็ไปโน่นไปนี่มันจะไหมล่ะเออพอพอออกไปแล้วเนี่ยมันก็คลายคลายแล้ว พอกลับมา <laughs> มัน ก็อยู่ได้ต่อประมาณเนี้ย